せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่แปด นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงอีกเช่นกัน เฟิงเย่กระพริบตา ครั้นถูกวางลงบนเบาะรองนั่งนุ่มๆ ก็ฉีกยิ้มสดใสให้เยี่ยอี้ชิงที่นั่งอยู่ตรงหน้า จากนั้นก็หันไปถามเสียงเบา คุณชายสงสารบ่าวหรือเจ้าคะ อินเกอจือปัดเสื้อผ้าแล้วนั่งลงข้างนาง เอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่ใช่ เพียงแต่นึกถึงกฎหมายข้อหนึ่งขึ้นมาได้ ฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต คิ้วของเฟิงเย่กระตุกริกริก เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบตุบ เยี่ยอี้ชิงหลุดหัวเราะ เขาโบกพัดพลางเอ่ย ข้างนอกแดดแรง อยู่ในรถเย็นกว่า จริงเจ้าค่ะ เฟิงเย่จัดผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อยให้เข้าที่ ยิ้มบางๆ รถม้าดีกว่า อินเกอจือแค่นเสียงหึ เบือนหน้าออกไปมองนอกหน้าต่าง ไม่พูดอะไรอีก เฟิงเย่ได้ทีก็ขยิบตาเล็กตาน้อยให้เยี่ยอี้ชิง แววตาของอีกฝ่ายวูบไหวเล็กน้อย ยกยิ้มมุมปากอย่างมีความหมายลึกซึ้ง จนเริ่มเมื่อยตาแล้วนั่นแหละ เฟิงเย่จึงหันไปเหลือบมองคนข้างๆ วันนี้อินเกอจือสวมชุดดำทั้งชุด ดูองอาจห้าวหาญ แตกต่างจากตอนที่สวมชุดขาวลิบลับ เขาเกล้าไว้ครึ่งศีรษะ ที่เหลือปล่อยยาวเคลียไหล่ ยามลมพัดมา เส้นผมก็ปลิวระกรอบหน้าคมสันของเขา ทำเอาคนหัวใจเต้นแรง หนังหน้าเขาผืนนี้ช่างเป็นของขวัญที่ฟ้าประทานให้โดยแท้ ไม่ว่านิสัยใจคอของเขาจะเลวร้ายเพียงใด บรรดาแม่นางในค่ายทหารก็ยังวิ่งไล่ตามเขาอยู่ดี แข็งขันยิ่งกว่าวิ่งพิชิตยอดเขาสูงเสียอีก เด็กสาวอ่อนเยาว์ไร้ประสา มักคิดว่าบุรุษหน้าตาหล่อเหลาก็คือสามีที่ตนใฝ่ฝัน มอบหัวใจให้ไปทั้งดวงเพราะความหลงผิด สุดท้ายต้องแหลกเหลวไม่เหลือชิ้นดี โง่เขลาและน่าสงสารนัก เยี่ยอี้ชิงโบกพัดเบาๆ มองสองคนตรงหน้าเงียบๆ หรือพูดอีกอย่างคือกำลังจ้องเฟิงเย่ไม่วางตา แม่นางคนนี้งามนัก อย่างน้อยในบรรดาสตรีที่เขาเคยพบ นางก็งามที่สุด คิ้วโก่งเป็นใบหลิว ในตาหง สันจมูกโด่งกว่าสตรีทั่วไปเล็กน้อย ให้ความรู้สึกห้าวหาญ และเพราะเติมแป้งแต้มชาเสียหนาจัด จึงยิ่งดูเย้ายวนน่าหลงไหล วางคิ้วติดฮาวาเตี้ยนสีแดงทอง ขับเน้นให้คิ้วตายิ่งเปี่ยมเสน่ห์ หากนางเป็นเพียงคณิกาคนหนึ่ง บางทีเขาอาจสนใจแล้วเล่นกับนางสักระยะ แต่จากที่เห็นตอนนี้ สายตาที่นางมองอินเกอจื่อมีบางอย่างซ่อนอยู่มากมาย บางทีตัวนางเองก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คล้ายรักคล้ายแค้น ขัดแย้งกันเอง ม่านหมอกที่บดบังในตานางนั้น เหมือนตอนที่นางอยู่ใต้ร่างเขาไม่มีผิด จู่ๆเขาก็นึกอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังของนาง คนที่ทำให้เขารู้สึกสนใจได้มีน้อยนัก ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็มีเพียงอินเกอจื่อคนเดียว และที่บังเอิญก็คือ สตรีที่อินเกอจื่อสนใจ ก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสนใจเช่นกัน เช่นนั้นมิสู้ ลองดูไปก่อน รถม้าหยุดลง บ่าวข้างนอกนำม้านั่งเล็กมาวางข้างเพลารถ อินเกอจื่อก้าวลงไปก่อนคนแรก เฟิงเย่รู้สึกตัว นางยกชายกระโปรงเตรียมจะลงไป ก็เห็นเยี่ยอี้ชิงขยับเสียก่อน เขายิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา ช้าก่อน หืม เฟิงเย่งุนงง นางมองเขาก้าวลงไป เขารวบพัดแล้วใช้มันเลิกม่านรถให้นาง จากนั้นยื่นมือมาให้นางด้วยท่าทางสง่างาม เชิญ เฟิงเย่ไม่เคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน ถึงกับตกตะลึงไปเล็กน้อย ผ่านไปนานกว่าจะยื่นมือมาวางลงบนมือเขา ให้เขาประคองลงจากรถ ขอบคุณเจ้าค่ะ อินเกอจื่อมองดูด้วยสายตาเย็นชาฉายแววเย้ยหยันชัดเจน เฟิงเย่ชักมือกลับทันที ค่อยๆกระเถิบไปยืนข้างเขา บ่าวยังไม่ทันได้ถามสักที เฟิงเย่เอ่ย คุณชายพาบ่าวมาสถานที่เช่นนี้ทำไมหรือ ใช้งาน อินเกอจื่อแค่นเสียงเย็นที่เย็นยิ่งกว่าแผ่นเหล็กในฤดูเหมัน ก่อนหันกายเดินไปทางลานฝึก หนาวจนสั่นไปหมดแล้ว เฟิงเย่ไหวไหลยกชายกระโปรงแล้ววิ่งตามไป ลานฝึกเป็นสถานที่ที่นางคุ้นเคยดี แม้จะเป็นลานฝึกของแคว้นอู แต่พอได้กลิ่นทรายและสนิมเหล็ก เฟิงเย่ก็รู้สึกสบายใจ อารมณ์ดีขึ้นมาเล็กน้อย เนื่องจากเมื่อวานอินเกอจือบอกจะรับศิษย์ วันนี้ที่ลานฝึกจึงมีคนมาไม่น้อย เวลายังเช้าอยู่มาก แต่ก็มีเด็กหนุ่มเจ็ดแปดคนมารออยู่ก่อนแล้ว พวกเขาหยิบอาวุธบนชั้นวางฝึกซ้อมกันอยู่ อินเกอจือไม่มองพวกเขา ไม่แม้แต่จะทักทาย พากวนจือเดินไปยังหอสังเกตการด้านข้าง นายท่าน เมื่อทิ้งช่วงห่างจากคนด้านหลังมาไกลแล้ว กวนจือจึงมุ่นคิ้วถามว่า วันนี้ท่านอารมณ์ไม่ค่อยดี ต้องการให้ข้าน้อยชงชาสงบใจมาให้หรือไม่ อินเกอจือหัวเราะเสียงเย็น เจ้าดูตรงไหนว่าข้าอารมณ์ไม่ดี กวนจื่อเบะปาก ดีชั่วอย่างไร ข้าน้อยก็อยู่กับท่านมาสิบปีแล้ว ท่านอารมณ์เช่นไร มีหรือข้าน้อยจะดูไม่ออก แต่ก็น้อยครั้งมากที่จะเห็นท่านอารมณ์เสียถึงเพียงนี้ ข้าน้อยก็เลยเป็นห่วง นี่เป็นความจริง กวนจื่อจงรักภักดีมาสิบปี เขาเป็นคนเดียวที่ได้รับความไว้วางใจจากอินเกอจือ นายท่านของเขามักตีหน้าขรึม คนอื่นคาดเดาอารมณ์ไม่ออก มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่านายท่านอารมณ์ดีหรือไม่ดี ข้าแค่เกลียดคนที่โผล่เข้ามาขัดจังหวะชีวิตข้าเท่านั้น อินเกอจือเดินขึ้นหอสังเกตการพลางเอ่ย นางไม่ควรเข้าใกล้รัชทายาท ไม่ให้เข้าใกล้รัชทายาทแล้วจะให้เข้าใกล้ใคร กวนจืออยากถาม แต่ไม่ได้ถามเพราะเดินมาถึงที่หมายแล้ว แม่ทัพซ่ง อินเกอจือประสานมือคารวะคนตรงหน้า วันนี้รบกวนท่านแม่ทัพแล้ว บุรุษวัยกลางคนในชุดเกราะหันมายิ้มให้อย่างเปิดเผย รบกวนอะไรกัน ข้าต้องเป็นฝ่ายขอบคุณองค์ชายที่คิดเผื่อทหารสกุลซ่งมากกว่า เชิญทางนี้ ชั้นสามของหอสังเกตการคือลานกว้าง เมื่อยืนอยู่บนนี้สามารถเห็นลานฝึกด้านล่างได้ทั้งหมด อย่างเช่นเวลานี้ อินเกอจือเพิ่งก้าวขึ้นไป ก็เห็นเยี่ยอี้ชิงยกแขนเสื้อเช็ดตาให้เฟิงเย่พอดี เสียมารยาทแล้ว เฟิงเย่เอ่ยอย่างขัดเขิน แป้งชาติร้านนี้ใช้ไม่ค่อยดีอย่างที่เขาว่าจริงๆ เลอะเข้าตานางเสียได้ เยี่ยอี้ชิงหัวเราะเสียงนุ่ม มองนางด้วยแววตาอ่อนโยน พรุ่งนี้ข้าจะให้คนส่งชนิดที่ใช้ดีไปให้ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ บ่าวจะไปซื้อเอง ถึงอย่างไรเขาก็เป็นถึงรัชทายาท เหตุใดจึงได้ใส่ใจผู้อื่นถึงเพียงนี้นะ เดิมเฟิงเย่ยังคิดว่าจะหาวิธีใดมายั่วยวนเขาดี แต่ดูจากยามนี้คงไม่ต้องยั่วเขาแล้ว คนผู้นี้ปฏิบัติต่อนางอย่างอบอุ่นอ่อนโยน ราวกับสายลมวสันต์ อบอุ่นจนนางละอายที่จะคิดร้ายกับเขา มิน่าเล่า อี้จางจูจึงถูกคนด่าว่าเป็นประจำ รัชทายาทผู้แสนดีเช่นนี้ นางกลับปฏิเสธการแต่งงาน ไม่แปลกใจเลย ที่แม่นางหอเมิ่งหุยจะนินทาว่าร้ายอี้จางจูอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ช่างไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่สวรรค์ให้มาจริงๆ ขณะกำลังคิดเพลิน ใบหน้าของคนตรงหน้าก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ จนขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คล้ายจะจุมพิษนาง เห เฟิงเย่อึ้งงัน รอบด้านคนยืนกันอยู่เต็มไปหมด นี่เขาคิดจะทำอะไร สวบ เห็นริมฝีปากกำลังจะประทับลงมาแล้ว จู่ๆก็มีดาบฉางเตาดำมาเมื่อม ลอยแหวกอากาศมาปักลงบนพื้น ห่างจากจุดที่เยี่ยอี้ชิงยืนอยู่ห้าก้าว ตัวดาบสั่นสะเทือนอย่างแรง เสียงดังหึ่งหึ่งไม่หยุดอยู่นาน ทั้งลานฝึกเงียบกริบ เยี่ยอี้ชิงหยุดการเคลื่อนไหวเช่นกัน เขาเหยียดหลังตรง คลี่พัดยิ้มตาหยีมองไปยังหอสังเกตการณ์กวนจื่อมีสีหน้าตื่นตกใจ แม่ทัพซ่งที่ยืนอยู่ข้างๆหน้าซีดเผือด มีเพียงพญามารตรงกลางเท่านั้น ที่ยังคงสีหน้าเรียบเฉย ร่างสูงใหญ่ยืนตระหง่านแววตานิ่งสงบ ราวกับคนที่เขวี้ยงดาบมานั้นมิใช่เขาแต่เป็นคนอื่น รัชทายาท พอได้สติกลับมา แม่ทัพซ่งก็รีบพุ่งลงไปข้างล่าง คุกเข่าต่อหน้าเยี่ยอี้ชิง ข้าน้อยไม่ทราบว่าเสด็จมา โปรดทรงอภัยที่มิได้เตรียมการต้อนรับ ไม่เป็นไร เยี่ยอี้ชิงยิ้มอย่างอารมณ์ดี ได้ยินว่าที่นี่จะมีการประลองยุทธ เปิ่นกงจึงมาชมความคึกคักเสียหน่อย ท่านแม่ทัพไม่ต้องตกใจไป จะไม่ให้เขาตกใจได้อย่างไร หันมาเห็นองค์ชายใหญ่อิน เขวี้ยงดาบก็แล้วไปเถอะ แต่เขวี้ยงไปยังทิศทางที่รัชทายาทคนปัจจุบันยืนอยู่ด้วยนี่สิ นี่มิใช่คิดจะเอาชีวิตเขาหรือ เฟิงเย่เงยหน้ามองไปยังจุดที่อินเกอจื่อยืนอยู่ แล้วมุ่นคิ้วเล็กน้อย เขามองนางเงียบๆ ดุจเทพเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์ มองลงมายังนางที่เป็นมดแมลงด้วยสายตาดูแคลน สายตาสองคู่สบประสาน คนที่อยู่เบื้องล่างบารมีอ่อนกว่า จึงหงอไปในทันที เฟิงเย่กระพริบตาปริบๆ ชี้นิ้วไปทางเยี่ยอี้ชิง พลางไหวไหล่อย่างไร้เดียงสา ท่าทางเหมือนลูกแกะน้อยใส่ซื่อไม่มีผิด เขาเป็นคนยื่นปากมาเอง อินเกอจื่อมองนาง เหมือนมองเศษขี้ผึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเบือนสายตาไป มองกลุ่มคนที่ยืนเรียงเป็นระเบียบอยู่ด้านล่างแล้วพูดว่า เริ่มประลอง สองคำ ไม่มีคำอื่นอีก บรรดาบุตรหลานตระกูลขุนนางที่ยืนอยู่ด้านล่างถึงกับทึ่มทื่อ ประลองอะไร มีกฎกติกาเช่นไร ชนะแล้วจะได้กราบเป็นศิษย์ใช่หรือไม่ อย่างน้อยก็พูดอะไรสักหน่อยก็ได้ พูดสองคำสั้นๆแค่นี้จะได้อย่างไร เยี่ยอี้ชิงหลุดหัวเราะ เขาเดินโบกพัดเข้าไป องค์ชายใหญ่อินจะรับศิษย์ทั้งทีย่อมต้องเลือกผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นอยู่แล้ว ในเมื่อมาถึงลานฝึกแล้ว เช่นนั้นก็ประลองฝีมือกัน ผู้ชนะจะได้กราบเป็นศิษย์ดีหรือไม่ คำพูดของรัชทายาทย่อมมีน้ำหนัก เมื่อเห็นว่าอินเกอจือมีได้คัดค้าน กลุ่มคนเบื้องล่างก็ตื่นเต้น พากันกระจายตัว เว้นที่ว่างตรงกลางไว้ เฟิงเย่กำลังลังเลว่าจะรนหาที่ตายอยู่ตรงนี้ หรือจะรักษาชีวิตตัวเองไว้ดี สุดท้ายก็ยกชายกระโปรง เดินขึ้นหอสังเกตการอย่างว่าง่าย ไปยืนตัวลีบอยู่ข้างหลังอินเกอจือ จะได้เลี่ยงไม่ต้องเจอว่าอีกประเดี๋ยวจะมีมีดดาบอะไรบินมาอีก อินเกอจือไม่ได้หันไปมอง เพียงแค่เสียงหึเบาๆ จากนั้นก็มองลงไปข้างล่างอย่างตั้งใจ แม่นาง นั่งตรงนี้เถิด กวนจือที่กลับขึ้นมาจากไปเก็บดาบฉางเตาสีดำ หิ้วมานั่งกลมติดมือมาให้นางด้วย เฟิงเย่ยิ้มขอบคุณ แล้วนั่งลงข้างราวกั้น ชะเง้อคอมองลงไป ไม่ดูไม่รู้ พอดูก็ถึงกับสะดุ้ง เมื่อครู่ที่ยังมีเพียงเจ็ดแปดคน ยามนี้กลับเพิ่มเป็นสิบกว่าคน ที่แปลกคือในจำนวนนั้นมีสตรีอยู่ด้วยไม่น้อย นี่มันเรื่องอะไรกัน แคว้นอู่ก็อนุญาตให้สตรีเข้าร่วมกองทัพด้วยหรือ คุณชายสองคนเข้ามาในลานประลองเป็นคู่แรก ต่างออกกระบวนท่าไม่มีใครยอมใคร แม่ทัพส่งนำเยี่ยอี้ชิงขึ้นมาบนหอ เวลานี้ทุกคนจึงยืนดูอยู่ที่ระเบียง พอเห็นฝ่ายใดออกลวดลายยอดเยี่ยม เยี่ยอี้ชิงก็ยิ้มพลางปรบมือให้ หากว่ากันอย่างเป็นกลาง บุตรหลานตระกูลขุนนางของแคว้นอู่ มีไม่น้อยที่บากบั่นภาคเพียร อดทนต่อความยากลำบาก อย่างน้อยก็คนชุดน้ำเงิน กับคนชุดเทา ที่สู้กันอยู่ในขณะนี้ เฟิงเย่ถึงกับเผลอร้องให้กำลังใจในตอนท้าย นางเหลือบมองอินเกอจื่อแวบหนึ่ง ดูจากสายตาแล้ว เขาก็น่าจะสนใจสองคนนี้เช่นกัน ครั้นบุรุษประลองเสร็จ กลุ่มสตรีที่ยืนอยู่ด้านข้างจึงเริ่มขยับ แต่พวกนางไม่ได้เดินเข้าลานประลอง กลับเดินมาหยุดอยู่เบื้องล่างหอสังเกตการณ์ ประสานมือคารวะคนข้างบนแล้วเอ่ยว่า องค์ชาย แม้สตรีจะเข้าร่วมกองทัพได้ แต่ถึงอย่างไรพละกำลังก็สู้บุรุษไม่ได้ หากจะให้ประลองฝีมือกับบุรุษ เกรงว่าคงไม่ยุติธรรมนัก อินเกอจือก้มศีรษะลง เอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เป็นทหารออกรบ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางส่งสตรีมาสู้กับพวกเจ้า เพียงเพราะเห็นแก่ที่พวกเจ้าเป็นสตรี ความหมายคือไม่สู้ก็ไสหัวกลับไปซะ สตรีที่เป็นคนนำรูปโฉมนับว่าสะสวยอยู่ ชุดเกราะสีเฟยที่นางสวมอยู่ก็สวยดี ท่าทางคงถูกคนประคบประหงมตามใจจนเคยตัว ผลคือพอเจอคำพูดไม่ไว้ไมตรีของอินเกอจือ นางก็หน้าแดงทันที ผู้น้อยคิดว่า แม้เป็นสตรีก็มีปณิธานออกรบสังหารศัตรูเช่นบุรุษได้ เหตุใดองค์ชายไม่ลองให้โอกาสดู นางอยากออกรบสังหารศัตรู หรืออยากเป็นแค่ศิษย์ของอินเกอจือกันแน่ เฟิงเย่เพียงยิ้มไม่พูดอะไร ลูกไม้เช่นนี้ อย่าว่าแต่อินเกอจือเลย ก่อนหน้านี้นางก็เห็นมานักต่อนักแล้ว คิดว่าจะทุ่มเทปกป้องบ้านเมือง เอาเข้าจริงเพียงแค่ต้องการยั่วยวนองค์ชาย ลูกไม้เดิมๆทั้งนั้น เฮ้อ หากเป็นคนอ่อนโยนเช่นเยี่ยอี้ชิง บางทีเขาอาจไว้หน้า เหลือทางลงให้ แต่น่าเสียดายที่คนข้างบนนี้คืออินเกอจือ เขาเหลือบมองอย่างเย็นชาเอ่ยว่า เจ้ามีปณิธานออกรบสังหารศัตรู เช่นนั้นก็ไปลงทะเบียนที่หน่วยเกณฑ์ทหารของกรมกลาโหมเถิด ผู้แซ่อินรับเฉพาะผู้มีความสามารถเท่านั้น หากไม่มีความสามารถที่แท้จริง ที่เหลือก็ไร้ประโยชน์ คนด้านล่างถึงกับลืมหายใจ เฟิงเย่เองก็ยังอดยกมือปิดหน้าไม่ได้ ตื่นเถิดแม่นางทั้งหลาย ยังคาดหวังว่างาช้างจะงอกออกจากปากคนผู้นี้อยู่อีกหรือ ถึงอย่างไรพวกนางก็เป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ เริ่มมีบางคนทนไม่ได้สวนกลับว่า ความสามารถของสตรีไม่ได้อยู่แค่การออกรบ การออกรบเป็นเรื่องถนัดของพวกบุรุษ เหตุใดองค์ชายจึงต้องดูแคลนพวกเราเช่นนี้ มาลานฝึกไม่ประลองยุทธแล้วจะให้ประชันความสามารถของสตรีหรือ เยี่ยอี้ชิงถึงกับทนฟังไม่ไหว เขาคลี่พัดปิดหน้าพลางโคลงศีรษะ คุณหนูที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างประคบประหงม ไม่เหมาะกับสถานที่ที่มีแต่ดินทรายคุ้งตลบเช่นนี้จริงๆ คาดไม่ถึงว่าอินเกอจือจะไม่โกรธ ราวกับว่าเขาคาดเอาไว้แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ จึงพยักหน้าพลางเอ่ย สตรีมีความสามารถไม่น้อยจริงๆ หากไม่พูดถึงเรื่องวรยุทธ์ เช่นนั้นก็ว่ากันที่รูปโฉมแล้วกัน อินเกอจือยื่นมือชี้ไปทางเฟิงเย่ แล้วเอ่ยเสียงเรียบ สตรีผู้นี้หน้าตาธรรมดา หากมีผู้ใดด้านล่าง คิดว่าตนรูปโฉมเหนือกว่านาง ผู้น้อยก็จะรับเป็นศิษย์ ลมพัดมาระลอกหนึ่ง ชุดผ้าโปร่งผิวเบาของเฟิงเย่ปลิวสะบัด ฮาวาเตียนที่ติดอยู่กลางหน้าผากล้อแสงวิบวับ คิ้วตาแพรวๆ ช่างมีเสน่ห์ชวนหลงไหล นี่เรียกว่าหน้าตาธรรมดาหรือ เยี่ยอี้ชิงหลุดหัวเราะอย่างกลั้นไม่อยู่ ก่อนหน้านี้ยังคิดอยู่ว่าเขาจะพาเฟิงเย่มาที่นี่ทำไม คาดไม่ถึงว่าเพื่อรอจังหวะนี้นี่เอง อินเกอจือช่างคาดเดาได้แม่นยำราวเทพ รู้ว่าวันนี้จะมีสตรีมาร่วมด้วย จึงขุดหลุมรอให้คนพวกนั้นกระโดดลงมา แม่นางด้านล่างต่างหน้าเสีย มองไปที่เฟิงเย่ ไม่มีใครโง่ถึงขั้นจะขึ้นไปเทียบด้วยจริงๆ บางคนเริ่มคิดอยากจะกลับแล้ว แต่บางคนยังไม่ยอมแพ้ จะไปท้าพวกบุรุษที่ชนะเมื่อครู่มาประลองด้วย ด้วยเหตุนี้ที่ควรกลับก็กลับกันหมด ที่จะประลองก็ประลองกันต่อ เฟิงเย่ชะโงกไปดูเหนือราวกั้น แม่นางที่สวมชุดทะมัดทะแมงสีดำคนนั้นฝีมือไม่เลว ประมือกับพี่ชายน้อยชุดน้ำเงินไปร่วมสิบกระบวนท่าแล้ว ก็ยังไม่ตกเป็นรอง คนนี้ไม่เลว แม่ทัพซ่งเอ่ยชม น้อยนักที่จะเห็นสตรีมีฝีมือเช่นนี้ แม่นางสองสามคนที่อยู่ดูเรื่องสนุก พยักหน้าพลางชื่นชมด้วยความอิจฉา เฟิงเย่ไม่พูดอะไร ครั้นเห็นแม่นางคนนั้นกวาดขาออกมา จึงส่ายหน้าเบาๆ ทำไมหรือ กวนจื่อถามเสียงเบา แม่นางคิดว่าสตรีชุดดำนั่นไม่ผ่านหรือ นางพอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ดูแล้วไม่มีสมอง เฟิงเย่เอ่ย คนชุดน้ำเงินมีช่วงล่างที่มั่นคง แต่นางยังกล้าวาดขาจู่โจมอีกฝ่าย เอาไข่กระแทกหินเสียแรงเปล่า พูดจบสองสามคนที่ยืนอยู่ด้านล่างเหมือนจะไม่สบอารมณ์ ต่างนิ่วหน้ามองขึ้นมาด้านบน ในเมื่อแม่นางท่านนี้เก่งกาจนัก เหตุใดไม่ลงมาแสดงฝีมือสักหน่อยเล่า เฟิงเย่ยิ้มเพลยกมือยอมแพ้อย่างไม่มีความยึดมั่นในหลักการใดๆทั้งสิ้น ล่วงเกินแล้ว ข้าไม่รู้วรยุทธ์ อินเกอจื่อเหลือบมองนางอย่างรังเกียจ แม่ทัพส่งหัวเราะฮ่าฮ่า ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ ผู้น้อยเคยได้ยินมาว่า เดิมแคว้นเว่ยมีแม่ทัพหญิงคนหนึ่ง ที่ฝีมือสูงส่งไม่ด้อยไปกว่าบุรุษเลย หากคนด้านล่างมีความสามารถเช่นนาง องค์ชายเห็นแล้วจะต้องรับเป็นศิษย์แน่นอน เฟิงเย่พลันชะงักหลุบตาลง อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ มีคนผู้นั้นอยู่จริง แต่ไม่เคยมีวาสนาได้พบ ตอนนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้พบอีกแล้ว กวนชิงเย่ธิดาสายตรงของกวนช่างไห่ว่ากันว่าในศึกตงควง นางใช้ทวนผู้แดงบุกค่ายทหารของข้าศึก เด็ดศีรษะแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามได้ ทั้งที่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โลหิตอาบร่าง ใบหน้าห้าวหาญ เป็นสตรีที่ไม่ด้อยไปกว่าบุรุษแม้แต่น้อย สตรีเช่นนั้นถึงจะเหมาะสมกับสมรภูมิรบ น่าเสียดายที่เขาไม่เคยได้ร่วมสนามรบกับนางสักครั้ง เดิมตอนศึกผิงชางต้องได้พบกัน ไม่คาดว่ากองหนุนของนางยังไม่ทันมาถึง ก็เกิดเรื่องกับกวนช้างไห่เสียก่อน นางจึงถูกคุมตัวไปด้วย เรื่องต่อจากนั้นคงไม่ต้องพูดมาก สกุลกวนทั้งเก้าชั่วโคตร ไม่มีใครเหลือรอดแม้แต่คนเดียว สตรีผู้นั้น ป่านนี้กระดูกของนางคงเน่าเปื่อยอยู่ในสุสานศพไร้ญาติแล้ว โธ่แพ้ซะแล้ว คนที่อยู่ด้านข้างร้องอย่างเสียดาย อินเกอจื่อได้สติกลับมา เห็นสตรีชุดดำพ่ายแพ้ ให้แก่เด็กหนุ่มชุดน้ำเงิน สภาพย่ำแย่ไม่น้อย เยี่ยอี้ชิงหัวเราะเบาๆ ดูท่ายังขาดทักษะไปสักหน่อย สองคนสุดท้ายที่ชนะคือใคร อินเกอจื่อแซงทำเป็นไม่เห็น หันไปถามเยี่ยอี้ชิง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ